สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel นะครับในช่วง Vanguard V กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับขอจะมาเจาะลึกกับเจ้านี่หน่อยนิดนึงนะครับ เราติดกันไว้อาทิตย์ที่แล้วเนาะว่านะครับในเรื่องของ trigger นะครับแล้วมันก็มี trigger อันนึงนะครับที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงตัวมันและเป็น ลูกเล่นในภาคนี้ที่รู้สึกแอตโตรู้สึกว่ามันโอเค แล้วมันดีมากๆครับผมนั่นคือ draw ที่เป็น PG นั่นเองเรียกว่า draw PG เลยเนาะนะครับนะก็ ใน Vanguard V ครับขอเกริ่นกันนิดนึงนะ Vanguard V เนี่ย trigger จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราพูดในคลิปที่แล้วครับ โดยการตัด stand ออกนะครับ เพิ่ม front trigger เข้ามาปรับเปลี่ยนค่าพลัง และอีกอย่างหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนมากที่สุดคือการนำ skill Sentinel หรือว่า PG เนี่ยมาไว้ที่ skill มาไว้ที่ตัว Draw Trigger นั่นเองนะครับนะซึ่ง หลายๆคนถามว่าไอ้ลูกเล่นเนี้ยมันดียังไงนะครับคงคิดในหัวแล้วแหละเฮ้ยมันดียังไงถึงจะต้องเอามาเล่าเป็นคลิปแยกนะครับผมนะโอเค ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า ตั้งแต่ภาคที่ 1 จนถึงภาค GZ เนี่ย การที่เราจะใช้ PG เนี่ยหรือ skill Sentinel เนี่ยมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับการ์ดเกรด1ที่มี skill นี้นะครับซึ่งตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยจะบอกว่า PG เป็นอะไรที่หายากมากนะเพราะว่ามันเป็นถึง Double Rare เลยมั้งน่าจะไม่ผิด Double หรือ Triple Rare เลยนะครับแล้วก็ การที่จะมี PG ได้คือถ้าเป็นแบบเล่นยุ่นก็ต้องไปนั่งเปิดซองหาแล้วต้องใช้ 4 ใบถึงจะแบบเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์บางคนอาจจะใช้ 3 ใช้อะไรเพราะว่าตามความหายากของมัน จนมาถึงในช่วงของภาค ในช่วงของปลายภาค Link Joker หรือว่าซีซั่นที่ 3 เนี่ย Sentinel ก็เพิ่มอีก skill หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า Quintet Wall นะครับเป็นการลงมันมาปุ๊บแล้ว Counter Blast 1และเพื่อเปิดการ์ด5ใบจาก top deck เพื่อมาการ์ดแล้วก็หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ ในส่วนของการขึ้นภาค G นะครับ PG อันที่เป็น PG แรกหรือ PG ที่ป้องกันธรรมดาเนี่ย จะถูกใส่ไว้ใน TD ซึ่งมันจะหาง่ายแล้วกับ PG ไม่มีเทคอะไรที่ออกมา TD ปุ๊บก็จะมี PG มาให้เลย แต่ว่าอันไหนที่ไม่มี PG ปุ๊บก็ต้องไปเปิดบล็อกเหมือนเดิม ซึ่งตอนนั้นจะเป็น rate double rare จะเป็น PG ที่หงาย dam ได้ จะเป็น PG ที่หงายทำให้การใช้ Counter Blast เราใช้ได้มากขึ้น โดยที่มีตัวมันอยู่ในหลุมอะไรอย่างนี้ที่เป็นลูกเล่นของ PG และลูกเล่นของ PG หลังจากต่อนั้นจากนั้นมาสักประมาณภาคก็ไล่ภาคมาเลยแหละภาค 6 ภาค 7 ภาค 8 ก็จะออก PG ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งซับกับ clan นั้นๆ หรือว่าลูกเล่นของ clan นั้นๆ หรือว่า keyword ของ clan นั้นๆ ไปเลยในตัวนะครับ จนมันไม่มีความแตกต่างอะไรเท่าไหร่ในส่วนของเรื่องเกรด เพราะมันยังอยู่ในเกรดหนึ่งตลอดเวลานะครับ มาถึงตอนภาค V นี่แหละ มันกลายเป็น Sentinel มันกลายเป็น Draw ที่เป็น PG ซึ่ง มันมีความดียังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า PG เนี่ยเป็นการ์ด1ชนิดที่กิน slot Vanguard มาตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ถึงซีซั่นที่ 9 เลย ถามว่ากินสล็อตพี่กินสล็อตมันคืออะไร คือปกติการเล่น Vanguard เนี่ยอ่ะ1 deck มี 50 ใบ มีตัวเริ่ม1ใบมีตัวเริ่ม1ใบหรือมากกว่านั้นก็ได้แต่ตัวเริ่มต้องแน่ๆต้องมี1ใบ trigger อีก16ใบรวมเป็น17ใบและอัตราการใส่ของ deck แต่ละคนส่วนใหญ่จะอยู่ใน pattern ที่บอกว่าเกรด1 14เกรด2 11เกรด3 8ใบโดย standard จะเป็นอย่างนี้มาตลอด ใน14ใบนั้นน่ะ จะมี4ใบที่เป็น PG ตลอดเวลา ก็เท่ากับว่าทุก deck อ่ะมันยังไงก็ต้องโดน PG มันจะมี PG กินสล็อต4ใบไม่ว่าต้องเป็นตั้งแต่ season ที่1พอมาเข้า season ที่2ก็ยังมี3 4ก็ยังเป็น PG กันอยู่อย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าด้วย skill ของ Sentinel เนี่ยมันใส่ได้ไม่ ตัวที่มี skill Sentinel มาใส่ได้ไม่เกิน4ใบใน deck เท่ากับว่าก็ไปใส่รวมกับ Quintet เป็น4แล้วขึ้นภาค G เนี่ยหนักเลยนะครับหนักเลยเพราะอะไรจาก14ใบที่เราสามารถใส่เกรด1อย่างอื่นได้อีก10ใบเนี่ยนะครับพอขึ้นภาค G ปุ๊บมีตัวที่เรียกว่าตัวทิ้ง stride โผล่มาตัวทิ้ง stride ก็ดันเป็นเกรด1อีกพอดันเป็นเกรด1ปุ๊บมันก็ไปกินสล็อตของ เกรด1เข้าไปอีกก็กลายเป็นว่าต้องใส่ PG 4ทิ้งไต4นะครับสำหรับบางคนนะหรือว่า standard ทั่วๆไปเขาจะใส่กันอย่างนี้เลยเท่ากับว่าเกรด1ที่เป็นใบอื่นๆหรือว่าใบใช้ใบอื่นจะเหลือแค่6 deck เท่านั้นอาจจะเหลือแค่6ใบภายใน deck เท่านั้น ซึ่งจำนวนของเล่นใน deck มันน้อยเกินไปครับมันน้อยเกินไปจริงๆสำหรับการเล่นเพราะว่าเกรด1บางใบมันมีคุณค่าในการซับมากกว่านั้นการที่จะลด ส่วนใหญ่เขาจะไม่ลด PG อาจจะต้องไปลดทิ้งใต้หรืออะไรอย่างนี้มันอาจจะทำให้ตัว deck เนี่ยเล่นยากขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่พอมาถึงยุค V ปุ๊บ การที่ draw trigger แล้วมันควบ skill PG ไปด้วยอย่างเงี้ยทำให้สล็อตตรงนั้นน่ะ ว่างไปเลยเพราะว่า อันดับแรกเลยมันไม่มี stride อยู่แล้วสำหรับแพลตฟอร์ม standard มันไม่ต้องใส่ stride แล้ว เท่ากับว่าสล็อต14 ใบเต็มที่ครับ อันดับที่ 2 PG กลายเป็น draw trigger เสร็จปุ๊บ เท่ากับว่าทั้งสล็อต14 ใบคุณจะใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวเล่น มันกลายเป็นว่าทุกตัวเป็นตัวเล่นหมดทุกตัวไม่จำเป็นต้องมาถือไว้บนมือเพื่อเอามาป้องกันสิ่งที่จะถือไว้บนมือเพื่อป้องกันโดย main หลักก็จะกลายเป็น trigger อย่างเดียวเลย trigger ทำไม trigger shield 20,000 shield 15,000เป็น PG อยู่บนมือ trigger เป็น trigger หมดเลยก็ได้ ซึ่ง มันทำให้ตัวเล่นน่ะมันหลากหลายขึ้นในบรรดาเกรดหนึ่งทั้งหมดอ่ะอาจจะบอกว่าชุดแรกๆออกมาแล้วตัวมันน้อยก็พอเข้าใจกันได้นะเพราะว่าตัวมันน้อยจริงๆแต่ว่าในชุดต่อๆมามันมีความดีงามตรงที่มันออกมาอย่างนี้ไงพอมันออกมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ คนก็โอเคกันสำหรับตรงนี้นะแอตโตรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอเคมากนะครับเพราะมันทำให้เกรดหนึ่งเนี่ยมีสล็อตที่ว่างเล่นและอีกในแง่หนึ่งครับ การเล่นแวนการ์ดเนี่ยเขาจะนับ trigger กันว่า trigger เหลือหรือเปล่าเพราะว่า trigger มันได้แค่16ใบ deck ใช่ไหม การที่เรา เอา trigger มาการ์ดอย่างเดียวเท่ากับว่าเราอม trigger บนมือได้ในหลุมเนี่ยมันจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งว่ามันจะมีอาจจะมีแต่ normal unit ก็ได้ที่อาจจะโดนเผาโดนตีตกลงไปแต่ว่าบนมือเนี่ยการ์ดเนี่ยมันก็จะถือ trigger ไว้การ์ดนะครับซึ่งมันก็โอเคในการได้มันอ่ะ ข้อเสียของตัว PG อาจจะ PG ที่เป็น draw เนี่ยมันอาจจะมีแค่ในส่วนของการทำ damage check นะครับนะทำ damage check แล้วมันเป็นข้อเสียยังไงพี่ เพราะว่ามันตก dam แล้วมันได้จั่วคืนมือหนึ่งใบ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะโอกาสจั่วติด PG ที่มันเป็น PG เกรดหนึ่งอ่ะมันอาจจะมีงานdraw ตกปุ๊บ dam draw ตก dam ได้ PG แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า draw ตก dam ปุ๊บก็ PG กูก็ร่วงไปด้วยเลยใบหนึ่งอะไรอย่างนี้คืออาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆ แต่ในแง่กลับกันตอนที่เราได้เช็คตอนที่เราตีเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ คือตกไปเราเช็คปุ๊บเป็น draw trigger เราได้ draw trigger บวกกับ PG ขึ้นมือนะตอนนั้นแล้วเราก็ได้การ์ดอีกใบหนึ่งขึ้นมือมาด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากครับผมนะในการที่เปลี่ยนเจ้า draw trigger เนี่ยเป็น PG นะครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่แอตโตคิดว่ามัน work นะ เพราะว่าเกรดหนึ่งที่เป็น PG เนี่ยมันกินสล็อตกันมานานมากแล้วนะครับ ถามว่าเกรดหนึ่งที่เป็น PG ยังมีอยู่ไหมมีนะครับในภาค V แต่ความสำคัญของมันมันไม่ได้สำคัญเท่า draw trigger ที่เป็น PG แล้ว draw trigger ที่เป็น PG จะอยู่ rarity ที่สูงกว่า PG ที่เป็น rate ธรรมดานะครับ ซึ่งการใส่เนี่ยระหว่างเกรด0กับเกรด1เนี่ยแน่นอนครับมันเป็น Sentinel เหมือนกัน ถึงมันจะคนละเกรดกันแต่มันมี skill Sentinel เหมือนกัน มันก็ใส่ได้รวมกันแค่4ใบใน deck เท่านั้นเหมือนเดิมนะครับผมนะทำให้มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ และสำหรับใครที่แบบอยากเล่นคี12 heal 4คุณอาจจะต้องไปใส่เกรด1เป็น PG ก็ได้ นั่นคือลูกเล่นที่คุณทำได้นะครับ คุณอาจจะไม่ใส่ draw เลย คุณอยากไปใส่นี้ หรือว่า deck มันจั่วหนักอยู่แล้วพี่ผมไม่อยาก draw เลย ผมอยากใส่อื่นก็ได้ครับผม มันทำได้หมดครับ ตอนนี้คือแค่มันดึงสล็อตออกในสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจาก deck ได้ มันเป็นเลยเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคในภาค V มากๆเลยนะครับ draw PG เนี่ยถือว่าเป็นแบบ good นะครับ good job มากเลยนะครับในบรรดาส่วนของการ์ดทั้งหมดที่แอตโตเห็นมาในภาค V นะครับลูกเล่นที่มันเปลี่ยนไปเลยแล้วก็ตามนะครับผมโอเค ในคลิปหน้านะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของเส้นพลังกัน เส้นพลังเปลี่ยนไปแน่นอนครับ อย่างที่เราเคยพูดกันไปในเกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับ เรามาดูกันว่าในคลิปหน้าเนี่ยจะพูดถึงเส้นพลังกัน อย่างเช่นเคยครับวันนี้ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ผมเนี่ยนะฝากแฟนเพจด้วย Vanguard Fight Thailand TRAP Official จะมีคลิปนะครับ Vanguard V ให้ติดตามอีกแน่นอน ช่วงนี้เนื่องจากว่าสภาวะโรคระบาดเราก็อยู่บ้านแล้วก็จะพยายามคลอดคลิป Vanguard V มาให้น้องๆได้ชมกันเรียกได้ว่า Vanguard V ออกปุ๊บน้องๆสามารถเล่นกันได้เลยนะครับนะตอนนี้ขอฝากเพจนิดนึงครับผม Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official ครับผมจะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ดูนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ฝากร้านกับ TRAP Shop ครับเปิดน่าจะจำหน่ายแล้วนะครับกับ GBT 13 สามารถสั่งเข้ามากันได้นะจ๊ะที่เพจเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปของพวกเราผมสวัสดีครับ